สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกัน อีกหนึ่งคลิปนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ของงวดที่แล้วเข้ามาเฉพาะหลักสิบนะครับ หลักหน่วยนี้หลุดนะครับสูตรเลือกคู่คี่ เดี๋ยวงวดนี้ก็เอาสูตรใหม่นะครับมา ให้พิจารณาดูนะครับ กับสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับส่วนหลักสิบนี่ก็ยังเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบล่างก่อนนะครับ สถิติของสูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออกสามหกนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามา ที่เข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ กับรางวัลที่ออก สองหกนะครับ คำนวณไว้ได้เลขสองนะครับ เลขสองเป็นเลขคู่นะครับรางวัลที่ออกสองหกหลักสิบล่างคือเลขสองเป็นเลขคู่นะครับ เข้ามานะครับงวดนี้เรามาตามต่อ ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักพันแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบล่าง หลักหมื่น ก็คือเลขสี่ หลักพันเลขห้า สิบล่างเลขสอง สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับหนึ่ง สิงหาคมหกแปดนะครับ เรามารอลุ้นนะครับว่าหลักสิบล่างนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์ดูนะครับ สูตรเก่าที่เข้ามานะครับ จะเข้าหรือจะหลุดนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออกแปดห้าเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ของงวดที่แล้วเลือกคู่คี่หลักหน่วยล่างนี้หลุดนะครับ วันนี้ก็เอาสูตรใหม่นะครับมาเป็นแนวทาง สถิติที่ผ่านมาก็เจ็ดงวดนะครับที่เข้ามางวดแรก ห้าบวกศูนย์บวกหกเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกแปดห้า หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือเลขห้าเป็นเลขคี่ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกศูนย์หกนะครับหลักหน่วยล่างเลขหกนะครับเป็นเลขคู่ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้านะครับเลขเก้าเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ด หลักหน่วยนะครับเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วนะครับได้ยี่สิบนะครับเอาตัวท้ายก็คือเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกสองศูนย์ หลักหน่วยคือเลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่ เก้าบวกเจ็ด เป็นสิบหกนะครับได้เลขหก เลขหกเป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก ศูนย์หก เลขหกนะครับเป็นเลขคู่ เก้าบวกสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้าเลขเก้าเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่งนะครับหลักหน่วยล่างคือเลขหนึ่งนะครับเป็นเลขคี่ แล้วก็ของงวดที่ผ่านมาศูนย์บวกแปดบวกสองเป็นสิบนะครับ ได้เลขศูนย์เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออกสองหก เลขหกเป็นเลขคู่นะครับอันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับของงวดที่แล้วหลุดนะครับสูตรที่ลงงวดที่แล้ว วันนี้เอาสูตรใหม่มาให้พิจารณาดูนะครับ เรามาดูของงวดนี้ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะครับ ได้เลขสอง เลขสองเป็นเลขคู่นะครับ หนึ่ง สิงหาคมหกแปด หลักหน่วยล่างนะครับ จะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำมาใช้นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหน่วย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็มาบวกด้วย หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยของ เลขท้ายครั้งที่สองนะครับ สูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักหน่วยล่างนะครับ จะเป็นยังไงนะครับงวดนี้ เดี๋ยวสูตรเลือกคู่คี่ เลขบนนะครับเดี๋ยวจะลงให้นะครับ ท่านใดที่ถามมานะครับก็ เดี๋ยวจะทยอยลงให้นะครับผม สูตรเลือกคู่คี่เลขบนของงวดที่แล้ว หลุดที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่หลุดส่วนหลักสิบหลักหน่วยนี่เข้ามานะครับสูตรเลือกคู่คี่ เดี๋ยวจะลงให้นะครับสูตรเลือกคู่คี่เลขบน อันนี้เป็นเลือกคู่คี่เลขล่างก่อนนะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ